ขนมปลาท่องโก๋ทอดกรอบเคลือบคาราเมลมะนาว กรอบหอมหวานอมเปรี้ยว ทานเป็นอาหารเช้าหรือเป็นของทานเล่นได้เพลินๆ วิธีทำง่ายมาก ไปทำกันเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ถ้วยตวง เกลือ 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเติมน้ำร้อนแล้วคนแป้งไปเรื่อยๆ เมื่อแป้งเกาะตัวกันเป็นก้อนประมาณนี้แล้วให้นวดต่อด้วยมือค่ะ ให้แป้งเข้ากันพอประมาณ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ นวดให้แป้งและน้ำมันเข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อได้เนื้อแป้งประมาณนี้แล้ว ปิดฟิล์ม พักไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นนำแป้งออกมานวดต่ออีกครั้ง ให้เนื้อแป้งมีความเนียนขึ้นไปอีกนะคะ โรยแป้งนวลลงไปบนพื้นผิว หลังจากนั้นนวดไปเรื่อยๆ ใช้เวลานวดแค่ 1 นาทีค่ะ จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ จากนั้นตัดแบ่ง ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วคลุมผ้าไว้จะได้ไม่โดนลม แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ นำแป้งออกมาคลึงให้เป็นแผ่นบาง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mama Boonyamee และเพจ Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามไว้ล่วงหน้าค่ะ เมื่อคลึงแป้งเป็นแผ่นบางประมาณนี้แล้ว ทาน้ำมันพืชลงไปให้ทั่วพื้นผิวแป้งเลยค่ะ โรยแป้งนวลเล็กน้อย นำแป้งที่คลึงไว้อีกแผ่นมาวางทับค่ะ ทำแบบนี้จนกว่าแป้งจะหมดนะคะ เมื่อทอดออกมาแล้วแป้งจะแบ่งกันเป็นชั้นค่ะ ใช้มือกดแป้งเข้าหากันค่ะ หลังจากนั้นคลึงแป้งออกเล็กน้อย จะตัดแป้งให้เป็นชิ้นได้เลยนะคะ หรือว่าจะม้วนก่อนที่จะตัด ก็ได้เช่นกันค่ะ ทาน้ำลงไปที่ปลายแป้ง แป้งจะได้ไม่บานออกค่ะ ตัดเป็นชิ้นเตรียมนำลงทอด ยืดแป้งออกให้เป็นแผ่นบาง จากนั้นนำลงทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แป้งจะได้สุกและมีสีสวยถึงเนื้อในค่ะ ทอดไปจนกว่าแป้งจะมีสีเหลืองสวย ตักขึ้นพักไว้ในตะแกรงค่ะ มาเตรียมในส่วนของคาราเมลมะนาวกันค่ะ น้ำตาลครึ่งถ้วยตวง น้ำครึ่งถ้วยตวง ตั้งไฟกลาง คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเดือดและละลายทั้งหมด จากนั้นบีบมะนาว1ซีกค่ะ คนให้เข้ากัน ปิดเตา ใส่ขนมที่เราทอดลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าขนมให้เคลือบกับน้ำตาลให้ทั่ว และจนกว่าน้ำตาลจะหมดจากกระทะค่ะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ สำหรับเมนูปลาท่องโก๋ทอดกรอบ เคลือบคาราเมลมะนาว กลิ่นหอม รสชาติหวานอมเปรี้ยว